กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี อาจารย์จ้า จ้าก็ถึงได้
เพื่อสุขุสุคนทุจ้ากันละ
จ้า
ยาไหมลูกยาไหม
กินข้าวพี่น้องเอ้ยมันนี่เนาะอืมกินข้าวเช้าน้ำกัน
เบิ่งกลางนี่บ่เบิ่งกลางนี่บ่จ้าพ่อกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อจ้าโอ้งามแท้อันนี้
สบายดีนะลูกนะ
สบายดีน้ำใจ
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบาย
สบายดี
น้ำชายก็มา
โอ้ยสบายดีแม่
อ่าเม็ด
สบายดี
ตู้เหียนก็มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ
มาเห็นหลานหลานสบาย
มาลิ้นน้ำลาน ลานบ่สบายน้องบิวลี่ โอ้พี่น้องเอ้ย
มาดีน้ำนองมาดีน้ำนอง
มามาเข้ามา
มาดีน้ำหลานสาว
อ่ากินข้าวเช้าพี่น้องเลย
กินได้ไหม
อ่า
ผักกะเหลา
หมักได้ไหมผักกระเดาแล้วกับ เจียวนูป่นนูเนาะ กินง่ายๆเลยมันแซ่บๆมาเข้ามา
เขาน่าเห็นนะ มามากินข้าวมากินข้าวมันเพิ่นไป
มามามา
มา
ไปใส่มา
มาเอา
อาจารย์ไปนะอาจารย์ไม่ใส่ข่าวไป
นี่แค่นี้ก็ได้อ่ะเอ่อ
เอาบ่ถึง
ไม่ตู้มานั่งพี่ไม่ตู้มานั่งพี่
ไป อืม
อืม
งามแท้เพิ่นยังลูกหล่ะ
มา
น้องบิวได้บ่กิน
มาเด้อพี่น้อง
มา
บ่ลูก
เด้อกินข้าวน้ำกันบัดนี้
กินบ่ กินข้าวกันน่ะ
อื
อืมไป
ม
ยังหลายแท้
มากินข้าวเด้อ
มากิน
กินบ่
บ่ ไปกินข้าวไปฉีดยาได้นี่ ไปยังไปที่มือ
เออ
ไปตามผ้าเลย
เฮ็ดกันเฮ็ดกินเลยบ่เชียว
ผ้า
ได้บ่ซะ อืม
วันนี้ไปพาต้องรีบไปหาหมอบ่ ไปบ่ เอาอาการก่อนบ่
นะเรื่องฟังครับ
อ้วกอ้วกแค่อ้วกวางเนาะ
บ่ปล่อยถม
มีแต่คุ้มยาแล้วให้กิน
ยาไปกินยากอ่ะ
อืมพอไปหาหมอกับเพิ่นก็วางยากินคือเก่าเนาะ
อืม
ถ้ามันกินยาไว้
มันบ่ได้เห็นบ่ได้ฮ้อนเลย แต่ว่ามันนั่งอ่อนเลย
กิน ธรรมดาอุ่นๆธรรมดา
ฟังเบิ่งตอนแรกยังอันนั้นมันอันนั้นก็จังไป ยังอยู่บนมืออยู่ดอกมัน มันเช้า
แบบ อาเจียนนะเบิ่งเนาะแบบยังไงคือแบบอาเจียนอะไรยัง
อืมอ้วกเนาะ
ซักผ้ามือเบ็ดเมื่อวานนี่ค่อยนะ
เกี่ยวกับลำไส้
อืม
อืม ประกาศเลย
ไม่ตัว
<laughs>
แหวน อืมบ่
เป็นอย่างไรทำไม
เปลี่ยนใหม่เด้อ
อืม
เปลี่ยนครอบครัว
อืม เปลี่ยนสำโนครัวใหม่บ่
เลย
เพื่อนใกล้วัดพี่น้อง
เสียงดัง
เสียงบนในสักหน่อยเนาะ
หลายมืออยู่ดอกบน
หากินได้ดีอะ
ผมเนาะ
หากินได้ดีเป็นยา
ผมแห้ง
มันมี มีกกเดียวคนนั้นไม่ดับ
อืม
เอามา
โอ้ย ปิดไปก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องเลยเสียงบนโพด
อืมให้บัตรเดี๋ยวบ่ลูก
มาพี่น้องเลยเพิ่นปิดระบาด
เบิ่งก่อน
ประกาศให้คนต้องเฮ็ดสำมะโนครัวเนาะ
โอเค
เขางามอยู่เนาะ
อืมงามเลย
อ้าวเขาเฮาอันนี้
อืม
เอา เอาตัวไหนเหรอ
นั่นน่ะ เขาบ่งาม สีมาใหม่ คมแห้งละ
อืม
คม
ทำมาลากิน
มันกกสิบ่ได้คมแบบนี้นะ
พักโตไปหนึ่งแต่ท่านได้ลวกเห็นปะ
ก็เอามือให้สปานมาแล้ว
อืม
เป็นยังแซ่บ
ตามมานั่นแม่ชาวลาน้อยพี่น้องเห็นเนาะ
อืม
มาเตียงได้ขึ้นเมื่อน่ะ อ่าแล้วว่า แซ่บเหรอ
แซ่บบ่
คือบ่เห็น
มัน
เอามือให้สปานว่านี่เด้
มันบอกขมเหรอ อืมกิน
แต่ว่าท่านได้ลวกบ่
แม่จะให้เลือกนะ
อืมแม่น ให้สปานเพิ่นเมื่อ
คนมาขอล็อกลาเนี่ยผมไม่ได้ให้นะแม่ไม่ได้ให้นะว่ะ อืม
ลูกยังไงคือบ่เห็น
แซ่บ
อันนั้นลวก
อืม
อืม
ให้สปานเมื่อวานนี่ได้เพื่อนป่าเลย ขมแห้ง ขมกว่าหมักอันเล็บไม้อีก
อืม ผมกินว่า แต่กินได้ก็ดี
ตอนแรกคือว่าเห็นผักกะเหล่างามที่แบบลาบซีนแบบอันนั้นคือแซ่บเนาะ
ลาบหนูก็แซ่บเนาะ
แม่แม่บัวบ่คุ้มบ่ได้กิน
อืมเนาะ
ผมติดปากเลย
อืม
ได้เนาะ
อืม กินข้าวยังกิน
กินอยู่ค่ำ
อืม
เอาละ อ่ะ ไป เอาค่ะ ถ้ากินเก่ายังก็สิบ่เมื่อยหรอกเอานี่เราบ่กินยังเลย เก่ากินก็ต้องหมดลมยังว่าไข่แน่นี่ก็ต้มนมก็บ่กิน
กินขนมลายและลำไส้จังบ่ดี
ไม่ให้กินอะไร
บ่กินเพิ่นก็อย่างเนาะเล็กน้อยตัวแนวของมักของเล็กน้อยได้ขนมกินละใส่ปากเขานี่ใส่ปากเขานี่อย่าไปใช้ อย่าไปใช้
ไม่ได้ว่าแต่เล็กน้อยสบาย
เห็นบ่แมว
แต่ผู้ใหญ่เมื่อยังกับกับกับ
อืมเห็นบ่แมวกินอ่ะ มาอย่างอ่ะมากินยัง
เนาะ เด็กน้อยผู้ใหญ่ต้องกินเบิด
โอ้ มากินข้าว น้ำมาสิ แม่น่ะมากินข้าวน้ำดิวค่ายกินนี่บ่เอาประตูนางชายลมแท้
อืมยาและลมมันจังบ่มียุง ยุงหลายฮะ บ่อยากกินของคมบ่ กินอยู่บ่ของหวาน
เพราะว่า กินแล้ว มันกลมไม่อยากมาน้องดิวเนาะ
กินบ่ของหวานผู้ชายก็อยากอยู่บ่ของหวาน
อยากกิน
อืมได้อยู่จ้ะอืม
ตากเสียลามเบิดตะกร้านี่กินนี่ใส่เพิ่น
จบจะอย่างนี้เราก็ย้อนอยู่แล้วก็
อยากได้เงินนะจ๊ะ อยากได้เงินนะอันนี้
สบายว่าออกจ้าล่างให้ซื้อจังเนาะ
ใช่ได้เงินน้ำสบายนะ
เอาของหวานมาให้กันเด้อ
ยังอยู่อ่ะ ข้าวง่ามากินจะชิบติดบ่กินบ่ล่ะกิน น้องดิวเจ้าเองบ่เอ้ยเก่ง
วาย
ว่าไงเพิ่นเด้
อิ่มได้สบายแล้วค่อยไป
อิ่มละ
อืม อย่ามากินข้าว นี่เรามากินข้าวห่วมสบายห่วมเบาเตียงทองเนาะมัน มาลิดน้ำลาน
กิน
เนาะนางเนาะ ลานก็บ่สำบายว่ะ
สองสองมือ
อืมนี่
ว่าลานที่มันเบ่ง
อ้าว
ว้าว
เงียบเงียบยังบ่ลาน
ยังอันนี้หวานคักหวานแน่
อืมยัง
ทุเรียน
ดินี่
โอ้ย
อื
มาอ้างค่อยๆก็อยากนะบ่
ม
มันยากว่ะ
เตียง อืม
กินบ่ได้หรอกเจ้าล่ะเป็นพยาธิเนาะ
แม่กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย
คิดคิดหวาน
อืม เชื่ออ่าเมวอนเพิ่นให้ซื้อมา
โอ้
สามแพ็คเนาะ
โดย
อืมเพิ่นให้ อ่าสลัดแพ็คหนึ่งมีน้องซื้อแล้วก็ให้ สะทองแพ็คหนึ่ง
อื
เจ้าแพ็คหนึ่ง
ม โดย
นี่พี่น้องเลยเนาะ ภูใหญ่ๆเลย
เป็น
แพ็คหนึ่งสองแสนปลายพี่น้องเลยสองแสนห้าสิบพันกีบ
ป้าตั้งแพงแท้บ่เตียง ค่อยละว่าแม่ละว่าเซียน ล่ำห้าสิบหกสิบหนึ่งได้
โอ้ย
โอ้ย
เนาะสองร้อยสี่ร้อยเจ็ดสิบ
แพงเนาะ
นี่ไว้เอาไปเอาให้สะทองกับแม่น้องซื้อ
โดย
อ้าว
ใช่จ้ะ
อืม
มา
โอ
กินกิ้น
นี่ไว้กินเจ้าอันนี้เนาะ กินลงเบิ่งดู
ได้กินสมใจแล้วหวานนี่พ่อแม่พี่น้อง
อื ม
ให้ใช่จัดการเฮา
มายับเข้ามาใช่
เว้ย ว่าไปกินมักทุเรียนนี่คนหัวข่อยคือลูกแท้นี่ดีใจจัง
อันนี้ใช่ คนหัวลุก
คนหัวลูกไหม
กินกินน่ะกิน อืมใช่ก็อยากเออกินกินเอากิน
กินด้วย
แซ่บบ่
นั่งหลังอ้าพ่อแม่พี่น้อง
อืมแซ่บบ่อืม
สนใจข่อยที่ข่อยอยากเนาะ
อืมสมใจอยากเลยบ่
เลย โอ้ย
อ๋อ อืมกินดู
อืม
อืม
เยี่ยม
นางเอ้ยบิว
อืม
กรอบนอกนุ่มในได้ป่ะเตียงเลย
กินน้ำปูเด้อนางเด้อ
แซ่บบ่โอ้
ค่ะ
แต่แซ่บไม่สบายกินนะบ่
เสียงก็จากบนแน่พี่น้องเนาะ
บ่
อืม
อืมหวานได้พ่อแม่พี่น้องเลย
กินเด้อลูกบ่
อันนี้จะมากรอบนอกนุ่มในเหมือนทุเรียนอย่างเด่น
คักแท้เนาะ
ในนี้น้อยหนึง
กรอบกรอบนอกนุ่มใน
เลยกัดกินใส่
อืม แม่น้ำทรายเพิ่นมากินนี่เนาะฉันเลยเพิ่นได้กินของแซ่บ
บ่
ไปเลย
เพิ่นก็เมื่อน้อยหนึง
เอาไป
อืม
พาลูกไปเที่ยวพุ่นน่ะเที่ยวไปไสบ่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดินพุ่นน่ะโอ้โห
แบบมันนุ่มแห้งแบบบแข็งแห้งพอดีกินด้วย อืมตื่นเลยแค่ไปใช่
แซ่บ
สุดยอดเลยวิว ทั้งลองวิวมิ้นท์อ่ะ บางทีกับกินนะไม่ตู้กับกิน
แซ่บ เอาของในตู้
แต่พ่อปู่กินนะ
ในตู้กิน มาองุ่น ปลาโตแซ่บแซ่บแซ่บฮะกิน
กินให้มาเตียง เห็นปะ
พ่อปู่กินกับแม่ตู้เราก็อยากเราก็กินบ่
กินกินกิน อื
บอกแล้วมากินนะบอก
ได้กิน
ม
เอาเอา
โอ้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 
ตาก็
พี่น้องเอ้ย โอ้ย
ล่ะ
ขากล้องก็บ่จักเที่ยงปานใด
บ่รู้บ่
ภาพก็สั่นจึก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 
ลองเรื่อง
มา ลองดู
อืม
โอ้ยคือบ่เห็นหน้าเนาะ คือบ่บิดหัวสูงโพดบ่
ถูกอ่ะ
มา ไปสูงโพดบ่จังเนาะ
เพื่อน เพื่อน เออหัวแล้ว
ได้กินบ่ได้
อืม
ปาโธ่ คักอีเด้
โอ้ยเจ้าก็อย่าบอกคักดอกว่า
ค่ะ อือฮึ
แม่ยังอยากเนาะนะ
อืม <laughs> ยากว่ะ
<laughs> คักอันนี้นี่
อื
อยากกินบ่ลูก
ขาหัว
ม
บ่
มีทุเรียนที่ข่อยกินแต่ข้าวแรกกินนี่ อืม อ่าไม่ว่า
แซ่บพี่น้อง
กินมาทุเรียนแทนข้าวเลยเนาะ
กินกับข้าวแซ่บเลยเนาะ
นี่
อืม
ลองดูหาว่าเตียง หวานไรเนาะหวานคักเลยเอ้ย
แม่
กินกับกรอบบ่
กินกินกับข้าวนั่นแหละ
เป็นว่าย่านอ้วนข่อยย่อมข่อย
อืม
<laughs> ยอมอ้วนเลยแบบนี้นะ
อืม
แอบดิ
แซ่บแซ่บ
ฝากว่าไทย
แม่มันเคยกินแม่ก็จนเดียวโป้
อืม อืม ฮ่า
เอามา
แม่อดบ่ได้แล้วนะ
เอามา
อืม
เอากินอันนี้เจ้า
อืมกินมากเลยอ่ะ อืม นี่
หมาใช่
มาองุ่น
ไหนวิว ไหนไหม
อืมแซ่บเพียง
งุน
เอ้ยบอกเป็น
กรอบนอกนุ่มในเนาะอืม
มายังลูกหลานมายัง มาอีงูน
งุน
หมักหมักอีงุ่น
อืม มาอีงูนแล้ววะ
อืม
กินยายก็ไม่ก็
อืม
กินครึ่งเดียวจนอิ่มเลยเพราะมันใหญ่พอดี
อืม
ทางกับปั้นเนาะ
พอแล้วกินไหนแล้ว
อืม
อากินน้ำอุ่นมันบ่ถึง
มีน้ำไหม น้ำ
แซ่บพี่น้อง
ยาน้ำเย็นมันกิน
ปั้นเขาให้ถึง
พอแล้วครับ
พอละ
เงินด้วย เว้นได้วันหรอกไว้ให้ไม่สบายกินพี่น้องนี่เดือนน้อยเดียว
คน
แซ่บ เนาะ กินนี่ก่อนเถอะ มันแซ่บไปพี่น้องเลย บ่ยงบ่ย่านมาแล้วอ้วนเอิ้นบ่ย่านแล้วพี่น้องแซ่บเนาะ
อันนี้เป็นเอิ้นมาหมาก
ไอ้นั่นคืออะไร
แซ่บ
ยัง
นี่ลาซะนะพุชา
เป็นเอิ้นหมากยัง
พุชา
แมนเชอรี่
อืมอ่าเอามา
อ่า
เชอรี่วะ
อืมไม่ไม่ไม่สาลี่สาลี่
สาลี่วะหรือเชอรี่นี่แหละสาลี่วะ
อ่า คอยไปห้องหมากกระทันใหญ่บ่เตียง
อ่า
อืมหมายทันใหญ่แม่
หมากกระทันใหญ่แล้ว
ราชาของ ผลไม้พี่น้องเอ้ย อืม
อิ่มแล้วใช่
อืม
ทูวีอีกว้าวมันจะไปด้วยป่ะ
อืมกินกิน อืม
เนาะ
โดนๆใช้กินเทื่อแล้ว
ก็แอบใน
อืมอันในมาให้ค่อย
แพงเนาะ
ไม่กินง่ายๆเลยนี่นะ
แม่
แม่เพิ่นบ่ซื้อให้บ่กล้ากินเลย อ่า
แพงนะวะเดียว
อืม
บอกกล้าซื้อมากิน
อืม
เอาไปใช้เขาเอาไปด้วยเนาะ ถ้ากินข้าวอิ่มนะโอ้มันทุเรียนที่ กินทุเรียนกับข้าวก็แล้วแล้ว
เฮากินกับนี่ก็แม่ตู้เนาะลูกเนาะ
อื
แซ่บเนาะ
ม
แซ่บบ่
อืม
อืม
แซ่บบ่ลูกบ่
อืม
ถ้าแม่เพิ่นกินบ่ได้พี่น้องเนาะ เป็น หลายอย่าง เบาหวานความดัน อ่าทุกทุกอย่างเลยกินทุเรียนบ่ได้
ทุกอย่างเลยดิ
กำยำหวานเนาะหวานแน่
อืม แซ่บอีหลีเนาะ
อืม
อืม
ยำในแบบละลายในปากเลย <laughs> เจ็บ
ดึงยังลูก
จะมีทุเรียนนี่ลืมพัดเจ้าหนูมาเตรียมมาจากอย่างเดียว
อืมบ่บอกเจ้าสิเหรอ
ว้า
โอ้ย
เอ้ย
มันมีแต่
ใช่
เหลืออีกสองแพ็คก็ไว้ให้เจ้า
ให้สาวทองกับสาวรักเนาะ
แมน แมนไว้ให้สาวทองกับสาวรัดพี่น้องเอ้ย
โดย
เดี๋ยวมอบมาทั้งสาวใบเฟิร์นไว้ให้เพิ่นเลยเนาะ
โดย
อ่าเป็น สะพานบุญต่อเป็น อ่าเงินของแม่วอนเนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นฝากมาให้บ่เตียงซื้อมา
โดย
ให้สาวใบเฟิร์นแล้วก็ อ่าสาวทองแล้วก็สาวรัดมีน้องเซอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เพิ่นเห็นว่าทางสาวใบเฟิร์นอยากกินอาจารย์เพิ่นก็เลย
แม่น
ซื้อมาเซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ยแซ่บมื้อนี้เนาะ
ได้กินแล้วเนาะเลยแซ่บหลายเนาะ
อื ม
ได้กินสมใจที่อยากแล้ว
โดยเลียลิ้นรวบพี่น้องเอ้ย
<laughs> เจ็ดกันเดี๋ยวที่ปากที่ยางจะอายไม่ได้หรอก
บ่เตียงกัน โดย โดยเอาอันฝากขอบคุณบุญขอบคุณแม่วอนเพิ่นแหน่สาวใบ
โดย โดยกับต้องขอบคุญขอบคุณทั้งแม่บอนหลายๆเด้อสำหรับทุเรียนแซ่บๆเนาะได้กินแล้ว
อืม
โด
สมใจที่อยากแล้วขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ
ย โดยโดยโดย
โดย
อืม
ดูกับอวยพรบ่เป็นเนาะแม่
<laughs> สาธุ
<laughs> ไม่แต่อยู่ดีมีแห้งเนาะ
โดย
อืม
นะ บ่เตียงก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางแม่วอน อยู่ทางอ่า ยู เอส เอ พุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ยัง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะแม่
โดย
ให้ลูกให้หลานมาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะ
เนาะ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เสียงบนๆในจักหน่อยเพิ่นประกาศอ่าอยู่ในวัดเนาะ เพิ่นมีกองประสบประชุมอยู่ในวัดเฮือนบ่เตียงใกล้วัดเพิ่นประกาศโทรโข่งพี่น้องเอ้ยเสียงกระบนแน่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะกินข้าวก็อิ่มกินทุเรียนก็คักปานนี้ก็ขอตัวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเนาะพอแซ่บ
เจียวทั้งสองอย่างเลยเนาะแซ่บเลยเนาะ
ลาบหนูก็แซ่บพี่น้องเอ้ยทุเรียนก็แซ่บเนาะเอาจังใดก็บ่เตียงต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับมื้อนี้
โอ้ยสบายดี
บ่เตียงกับอ่าทางครอบครัวขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดีกันลูกสบายดีจ้า
เบิดสุผู้ทุกคนสบายดีก่อนล่ะสบายดีก่อน
แล้ว
อืมไปไปละพี่น้องเอ้ยสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง
เบิ่งด้วยค่ะ